สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ ในช่องพิมซ่าพาเพลินกินเที่ยวแบบบ้านๆค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อค่ะ มาเกี่ยวข้าว ชาวนากระดูกสันหลังของชาติเด้อค่ะ อาวุธ
เอาก็มาเอานี่ให้แล้ว แล้วค่อยไปด่ายาบุญตัว ได้ยินบ่
เหลืองอร่ามเลยค่ะ เบิ่งไฮ่นาค่ะ โอ้ย เหลืองอร่าม เบิ่งวิวธรรมชาติค่ะ โอ้ย น่าอยู่คักนาเพิ่น เจ้าภาพกำลังยามด่างว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นสิลาบปลาสู่กิน เบิ่งเด้อพี่น้อง เข้าไปเบิ่งได้ปลาหยังน้อ ม่วนค่ะ ม่วนม่วน เบิ่งเถียงนาเพิ่น น่าอยู่ค่ะ ร่มรื่น อุ้ย ลมเย็นซวยๆเลยมื้อนี้ บรรยากาศดีคัก เบิ่งไฮ่นาค่ะ อุ้ย เหลืองอร่าม
แต่ก็ตัวบ่ใหญ่
ปาดเบิ่งโตปลาเด้อค่ะพี่น้อง ได้แล้วเมนูมื้อเที่ยง เฮ็ดหยังกินดี
ปลาบ่
กระปู ใส่บุ พ่อตำบักหอยเลย
ปลาใส่นี่ตัวบาทแซ่บแต่เจ้า
หอยเชอรี่หลายอะ
หน่อยหน่อย
เจอปีเขาเว้ย
คนหลายเป็นตาม่วนเนาะ อู้ย จักคนนี่
ไปพักผ่อนก่อน
ส้มมึงยกมือหน่อยสิ
<laughs> พักเที่ยงเหรอพักกินข้าว
พักเที่ยง
เช้าเที่ยงใดนี่
นี่แหละ
เที่ยงหุ่นบ่
มีป่านมีหลายเถียง
โอ้
บ่มีดอกหน้าหน่อย คันบ่ไปพักเที่ยงทางคุณ
ตาขอก่อนบอกให้ก่อน
ที่รัก
โอ้เป็นตะมวนเป็นตะมวน
บายบาย
ไปขึ้นขึ้น
ของแท้บ่มีบ่ของแท้
อย่าง
ของแท้เออ
ฮะ เงาอยู่บ่
ขาดไม่ได้
โอ้ยพุ่นนะสมาชิกเพิ่นลุมเอาเที่ยเดียวกันแล้ว
ป้าบ่ยงยง
ใส่ใส่ใส่ ปลาคอนบ่
ใส่บุหอดใส่บุ
ขี้ตัวเด้
แล้ว
อีหลี
ใส่
เอาตัวเยอะอันแม่ก่อนนะมาออกมาเยอะ
ได้จักโตได้หลายโตอยู่บ่
ได้ตัวนึง
โอ้ปลาคอนปลาคอน
หอดใส่เนาะ
มันอันนี้เนาะห้องมันน้ำคุณจังสิไปใช้เนาะ
นี่ละมัน ดีดมาหอดนี่ละมันฝา
มีทั้งปลามีทั้งข้าว
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
คุณอยู่บ่
ได้อยู่บ่
บ่อยู่
ทางไหนที่มา
อีปู
ครับ
ได้อีปู
มันตก
ไปแล้วค่ะ พักเที่ยงแล้ว พักกินข้าวแล้ว
รอนี่ละเดี๋ยว
สุกแล้วค่ะบัดนี้ สุกป๊าดหอม หอมคัก โอ้ยตัวใหญ่คักเนาะ
นี่เนาะนี่เนาะ
ปิ้งแบบบ้านๆนี่ล่ะแบบโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ อากาศบ้านเฮาเริ่มหนาวแล้ว จั่งใดก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องพิมซ่าพาเพลินกินเที่ยวแบบบ้านๆนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ